สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านขายส่งผ้าห่มนาโนของเรานะคะ มีที่นอนปิคนิคมาแนะนำค่ะ นี่นะ ที่นอนปิคนิคจะมีขนาด สามจุดห้า ฟุต ห้า ฟุต แล้วก็ หก ฟุตนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูขนาดแรกก่อนนะ นี่ ตัวนี้เป็นขนาด สามจุดห้า ฟุตนะคะ ข้างในเนี่ยเป็นใยแผ่นใยสังเคราะห์นะ หนาประมาณ สอง นิ้วนะคะ นี่นะ หนาประมาณ สอง นิ้ว อันนี้จะเป็นขนาด สามจุดห้า นะคะ นี่ลาย ทางเราเนี่ยสั่งผลิตเองนะคะ ผลิตเองเลยนะ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่นอนปิคนิคนะคะ มาดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นขนาด สามจุดห้า นะ หนา สอง นิ้วนะคะ ตัวนี้จะหนา สอง นิ้วนะ อ่ะ เดี๋ยวลองกดให้ดูนะ นี่ นิ่มๆ อย่างนี้เลยนะคะ อ่ะ แล้วก็มาดูขนาด หก ฟุตนะ นี่ ตัวนี้เป็นขนาด หก ฟุตนะคะ หก ฟุตเนี่ยก็จะหนาประมาณ สอง นิ้วเหมือนกันนะคะ หนา สอง นิ้วเหมือนกัน นี่ สูงๆ ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะ สูงแบบนี้เลยนะคะ ลายก็เพิ่งจะเข้าใหม่นะ ลงใหม่นะ ดูลาย มีแต่ลายน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะ แล้วมาดู ห้า ฟุต มาดู ห้า ฟุตนะคะ นี่ อันนี้เป็นขนาด ห้า ฟุตนะ ห้า ฟุตก็จะสูงประมาณนี้นะคะ มันจะ อันนี้มันพับอยู่นะ มันจะแบะออกได้เป็น สามแบะนะเนี่ย แบะออกมา หนา สอง นิ้วเหมือนกันนะคะ สาม ฟุตครึ่ง แล้วก็ ห้า ฟุต แล้วก็ หก ฟุต จะหนา สอง นิ้วเหมือนกันนะคะ ข้างในจะเป็นแผ่นใยสังเคราะห์นะ ถอดซักได้นะคะ จะมีซิปอยู่นะ มันจะมีซิปถอดซักได้นะคะ รุ่นนี้ ทางโรงงานเราสั่งผลิตเองเลยนะคะ อ่ะ เดินมาดูหน่อย นี่ ดูลายหน่อยนะคะ ลายการ์ตูนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะ สอบถามสั่งซื้อแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าทักเข้ามาในเพจก็ได้นะคะ ร้านขายส่งผ้าห่มนาโนค่ะ ขายส่งผ้าห่มนาโน ดอทคอม นะคะ ชื่อเพจของเรา ลูกค้าจะรับกี่ผืนก็ได้นะคะ หนึ่งร้อยผืน หนึ่งพัน ผืนทางเราเนี่ยสั่งผลิตให้ได้หมดเลยนะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามสั่งซื้อเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะ อ่ะ สามฟุต หกฟุต แล้วก็ห้าฟุตนะคะ นี่นะ เรียงขนาดแบบนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ